สบายดีทุกคนวันนี้บอนดสีพาทุกคนมาเบิ่งวิถีชีวิตแม่ค้าริมแคมทางเนาะมาเบิ่ง่าเพิ่นขายอย่างแนเนาะไม่เท่านี้อยู่คนเดียวขายของกินหรือว่าเ,เพิ่นขายผักเนาะวันนี้บอนดจะมีเมนูเห็ดผักบุง้งไฟแดงกินเนาะก็เลยมาซื้อผักบ้งมะเพิ่นเอาสีอามัดหนึ่งแล้วก็ซื้อผักเทียมัม่บางนาวนี้ซื้อซื้อ้อไ,วไ,วไว้ตำมะขุ่ง,ง,ง,งนะเอาซื้อสวยเพิ่นเนาะ ผักวงหมัดเหน่งแล้วกัผักเทียมสองหัวตักเบิ้งคันกันรุ่นลาวข้าวเดี่ยวกับป้ารุ่นแม่พันธเนาะโย่หลายหลักการชิงสู้ชีวิตเห็นจะได้เนาะเศรษฐกิจ้านเฮาปัจจุบันนี้มันขึ้นสูงหลายต้องหาวิธีทางเพื่อเอาตัวรอดเนาะเื่อกระสือน้ำเพลินผักเทียมแล้วกัผักวงเพื่อเม็ดผักวงไฟแดงกินขบานเมื่อนี้ฝนตกเนาะ บ่มีลูกค้ามาซื้อเลยเพิ่นป่ะเฮากะเอาสิซื้อสวยซะเฮากะเงินบ่หลายเนาะคั่นเงินหลายสิซื้อสวยหลายเยอะเงินเฮาบ่หลายที่ซื่อเฮาก็เงินเดือนน้อยคือกันเนาะแล้วซื้อสวยเพิ่นมัดนึ่งโบกินเฟลแดงกินพอได้กินอิ่มเฮาก็กินอิ่มแรงเอาก็ได้แล้วผักบุงมัดนึงแล้วก็ลูกค้าผู้ที่2มาซื้อสวยเนาะเราจะไดใจยิ้มแย้มนิดนึงเด้่มีลูกค้ามาซื้อ2คนละ พอมืดมือนี่บุได้ขายเครื่องเลยนะฝุนตกมงีคนมาซื้อแต่นั้นเท่าได้ก็บใตเมื่อเฮ็ดกินกันเลยมามา่าเลสโก้นี่พักเทียมมาซอวยไว้แต่กักเพชรเนาะเผื่อเอามาคั่วให้บงไฟเดงขันนาอันนี้ก็ผักบงที่เราล้างได้สะอาดปลอดสารผิดกับเนี่ยแล้วก็เปิดแก๊สขึ้นมาบลูมหลดนี่แล้วก็เอามาฝาหม้อลงไปลงไปฝอา,าหม้อมาทำไมโอ้สะอาดเออเอาลงน,นี่เอาลงไป ให้มันทอนในนึงกันมันลงจั่วถทอลงลดนน้ำมันนี่ทอลงไปทอไปอีกโอ้หลายขักวอบ่หลายดอกเออเฮ็ดอ yeah, ีกรเยงก็ยาส่วนหัวไปนี่แล้วกันกับมุนติ้วติ้วนี่คือเซฟกระทาเล็กเขาเบิ้งกันละเบิ้งเซฟเขาลาเฮ็ดแบบนี้กับมุนเขามุนติ้วติ้วเพื่อให้มันมันทั่วเพื่อให้มันทั่วหม้อให้มันติดหม้อกันนะมันจะติ้วหลังเกลลงลงไหมลงได้ไหมออเครื่องปรุงเฮาเออมี เครื่องปุกก็มีแม็กกี้แล้วก็น้ำมันหอยสองอย่างนี่พอแซ่บแซ่บแน่นอนเส็บแซ่บหลังจากนั้นก็เอาผักเตียมแล้วก็ผักผักผักมะเพชรอือบวยาี้แหละแล้วก็คั่วให้มันสุกให้พอดีด้วยว่ให้สุกเกินนะมันสิไหมอะนะคั่วสุกพอดีแล้วก็แล้วก็คั่วคั่วคั่วคน่วคัไปหลังจากนั้นก็เอาผักบุ้งลงโจ๊กนี่แล้วก็แม็กกี้หอยใส่เนือนงๆอย่าใส่หลายมั MTM ใส่พอดีพอดีชิดชิดชิดรง อันที่ขาดไรที่แบะะ่บสุดก็คือน้ำมันหอยนี่แหละสุดเข็ดลับคือน้ำมันหอยใส่หลาแส่ใบใส่น้อยแ่บน้อยหั่นนาใส่ลงไปโรดใส่ลงไปชิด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 เขาใส่ใส่ตอนเราขวเด้อัน้ำมันหอยมันจะกลมกล่อมเข้ากันเนาะขวพร้อมใส่พร้อมแล้วก็ซีนไปพร้อมอย่างก็เติมใส่เท่ากับขวบขวบสุกแล้วก็เติมอีกคนไปคนไปคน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 จนผักบวงสุกกันะ คนไปปีนไปปีนมาอย่นี้แหละจนมันสุกเ๋าะเบิ่งน้ามันเนาะคือสีเข้มแต่ก็บเข้มดอกนี่สุกแล้วป็นจังไดหน้าตาออกมาแสีบบพี่น้องกินกันเลดโอ้ยแสบเสบ